เราก็ท่องคาถาทั้งหมดจบแล้วเราก็ผ่าน
บอนี่ต้องเรียนวิภังค์ทั้งสองด้วยไงพระอาจารย์ถ้าจะเป็นจำพวกที่สองกันนะ
นะ
ครับ
แล้วท่องแล้วลืมแล้ว ผ่านแล้วตัวนี้ผมท่องครบแล้วได้ธรรมบท
ไม่ได้เพราะว่ามันต้องทรงจำคล่องปากจริงๆครับ
เอาก็มันลืมเนาะมันนานแล้ว
อาจารย์
ลืมถ้าลืมไม่ชื่อว่าสุตตานี่สุตตะ
เอาของอาจารย์ทำไมลืมได้
ผมก็ลืมแต่ผมก็ไม่ชื่อว่าผมสุตตะนะ
มันผ่านนิสัยไหมล่ะพ้นแล้ว
ไม่พ้น
เพราะพ้นต้องจำให้อีก
ผมต้องไปท่องทวนใหม่ไง
เอา
ท่านบอกว่าถ้าลืมแล้วมันเขาไม่เรียกว่าทรงสุตตะครับอาจารย์
ต้องสุตตะ
ท่านว่าไว้อย่างนั้น
ต้องสุตตะ
ช่วงที่มันจำมันก็ไม่ลืม
ครับ
ช่วงที่
เพราะฉะนั้นต้องสาธยายอยู่เนืองๆนะครับ
อืม
ปฏิบัติกรรมฐานก็แล้วก็สาธยายไปด้วยนะ อย่างนั้นครับ
แต่อาจารย์ทรงก็ มีคุณสมบัติ สอนภิกษุณีได้แล้วไม่ใช่เหรอ
อย่างก็
ปฏิโมกข์ภิกษุณีก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ภิกขุณีปาฏิโมกข์นี้ก็ได้แต่ว่าองค์เรามาองค์มาดูองค์คุณของการภิกษุสั่งสอนภิกษุณีนะ มันจะยังไง
มีอยู่นะผมได้จำไปอยู่
นี่ไง
ผมคิดว่าพี่อาจารย์ทรงผมนึกในใจอาจารย์ทรงก็ผ่านแล้วนี่หว่า
อันนั้นเป็นองค์ที่จะสมมุติตัวน่ะที่เราสอนเรียนมาเมื่อวานเนี่ย
ใช่ใช่ที่ทรง
องค์คุณที่สมมุติภิกษุผู้สั่งสอนภิกษุณีแต่ว่า
ว่า ใช่ ใสเนาะ
ในพหุสุตตะเนี่ยสามอย่างเนี่ยภิกษุณีเป็นองค์ที่สามสุดท้ายเนี่ย
อืม
สมมุติว่าท่านให้เรียนมากกว่านี่นะ
อ๋อครับครับครับ
เรียนมากกว่าภิกษุจำพวกที่หนึ่งที่สองโดยซ้ำไป
ใช่ใช่ เพราะว่าข้อแต่ละข้อมันแยกออกมาเนาะ
ครับ ถามว่าจะเลือกเรียนเอาจากนิกายนั้นๆมีทีฆนิกายเป็นต้นแม้เพียงมูลปนาถควรหรือไม่ควร นะครับสมมติว่าถ้าเราไม่อ่านเราจะเลือกเอานิกายในนิกายหนึ่ง ได้ไหม
อืม
ตอบว่าท่านปฏิเสธไว้ในอรรถกถากรุณทีว่าไม่ควร
โอ้โห
ในอรรถกถานอกนี้ไม่มีวิจารณ์ไว้เลย นะครับคือ จะเลือกเรียนเอานิกายนั้นๆมีไทยนิกายเป็นต้นแม้มรปนาถ ควรหรือไม่ ผู้กล่าวทีฆนิกายเพึงเรียนแม้มหาวรรค ผู้กล่าว มัชฌิมนิกายเพึงเรียนมูลปนาถ ผู้กล่าวทีฆนิกายเพึงเรียนมหาวรรค จะเลือกเรียนเอานิกายนั้นๆมีทีฆนิกายเป็นต้นแม้เพียงมูลปนาถ ควรหรือไม่ไม่ควร คำนี้หมายถึงอะไร หมายถึง ให้ท่อง ให้ทรงจำทั้ง5นิกายเลยบอกทีฆนิกายมัชฌิมนิกาย อังคุตตรนิกาย สังยุตตนิกายอังคุตตรนิกายขุตตกนิกาย5นิกาย แต่ในข้างบนท่านก็บอกว่าให้เรียนเอานิกายใดนิกายหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นผู้กล่าวอ๋อ คือจริงๆถ้าดูจากนี้นะ ให้ทรงจำให้เรียนทั้งหมดเลยทั้งพระสูตรสุตตันตปิฎกทั้งหมดเลย นะครับแต่ว่า พอเรียนมาทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็มา อาจจะมีบุคคลผู้ มุ่งกล่าวคือชอบอย่างผมเนี่ยสมมติชอบมัชฌิมานิกายผมก็จะสอนเฉพาะมัชฌิมานิกาย ท่านก็เลยบอกว่าถ้าเป็นผู้กล่าวมัชฌิมานิกาย ก็เบิ่งเรียนเอามูลปนาถ มันมีอย่างนี้ครับว่า ในสหภาพพม่าท่านทรงจำ หลายหลายสูตรนะครับไม่ใช่หลายๆสูตรที่ท่าน มันจำแนกได้หลายจำพวกนะทรงพระไตรปิฎกทั้งหมดเลยทั้ง3ปิฎกก็ได้2ปิฎกก็ได้ ปิฎกเดียวก็ได้หรือไม่ก็ทรงเฉพาะนิกายใดนิกายหนึ่ง ท่านจะมีชื่อว่าถ้าทรงเฉพาะนิกายใดนิกายหนึ่งท่านจะมีชื่อให้เรียกว่าอาจารย์รูปนี้ก็จะมีชื่อว่า ทีฆพานกะภิกขุ อย่างเนี้ยทีฆพานกะภิกขุ คืออาจารย์ผู้ทรงทีฆนิกายอย่างเงี้ย
ขอโอกาสอาจารย์ ไอ้แบบเอาคนละนิกายสามรูปอย่างที่อาจารย์ว่าได้ไหม แบบที่สามรูปเอาคนละนิกาย
ไม่ได้เพราะว่าไอ้สามรูปนี้ท่านให้ไว้ใน
ไม่ได้ เฉพาะ
แต่เฉพาะพระวินัยครับ
อืม
ที่จะทรงจำวิภังค์ทั้งสองเนี่ย เพราะมันเยอะ วิภังค์ทั้งสองมันเยอะแต่ว่า ถ้าเราสมมติว่าเรียน อาจจะท่อง โอ้ท่องสุตตันตปิฎก สูตรหนึ่งบอกไอ้ปิฎกหนึ่งเลยบอกแล้วมา ถ้าจะเป็นผู้มุ่งกล่าวมัชฌิมานิกายก็ให้เรียนเอา ประเจาะจงเรียนเอาคัมภีร์อรรถกถาด้วยคือมูลปนาถด้วย หรือถ้าไม่สามารถทั้งหมดก็น่าจะเป็น เรียนเอานิกายใดนิกายหนึ่ง นะครับแล้วก็ทรงจำไอ เรียนนี้ด้วยเรียนอรรถกถาด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ หน้าต่อมานะครับ ในอภิธรรมท่านไม่ได้กล่าวว่าควรเรียนอะไรนะครับ คือในจำพวกที่สองเนี่ยในอภิธรรมท่านไม่ได้กล่าวไว้ว่าเรียนอะไร ควรเรียนอะไร ก็ภิกษุใดช่ำชองวินัยปิฎกและอภิธรรมปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถา แต่ไม่มีคันถะ มีประการดังที่กล่าวในสุตตันตปิฎกภิกษุนั้นย่อมไม่ได้เพื่อจะให้บริษัทอุปถากนะครับ ท่านว่าไว้เลยว่า ภิกษุใด ช่ำชองพระวินัยปิฎกและพระอภิธรรมปิฎก แต่ ไม่มีคันถะ มีประการดังกล่าวในสุตตันตะคือไม่สามารถที่จะทรงจำ ไม่สามารถที่จะเป็นผู้กล่าว ในสุตตันตปิฎกได้เลยสักนิกายเดียวเนี่ยมันไม่ควรนะครับภิกษุรูปจำพวกที่สองไม่ควรนะ ก็แสดงว่าต้องยังไงก็ต้องทรง เรียนนิกายใดนิกายหนึ่งในสุตตันตปิฎกไว้นะครับ นะ แต่ภิกษุใดเรียนคันถะ มีประมาณดังกล่าวแล้วจากสุตตันตปิฎกบ้าง จากวินัยปิฎกบ้าง ภิกษุนี้เป็น ปริโสปัฏฐาปกะเป็นพหุสุตตะ เป็นทิสาปาโมกข์ ไปได้ตามความปรารถนาย่อมได้เพื่อให้บริษัทอุปถากนะครับเป็นอาจารย์ทิสาปาโมกข์ได้ แปลว่าอะไรครับอาจารย์ ปรากฏอยู่ในทิศทั่วทุกทิศนะครับ เป็นใหญ่ในเป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะได้นะครับ ต่อมา ส่วนภิกษุผู้สั่งสอนภิกษุณี พึงเรียนปิฎกทั้งสามพร้อมทั้งอรรถกถาเลยครับเห็นไหม เมื่อไม่อาจพึงทำอรรถกถาแห่งนิกายหนึ่งบรรดาสี่นิกายให้ชำนาญนะครับ เพราะว่า ด้วยนิกายเดียวก็จักสามารถเพื่อกล่าวแก้ปัญหาแม้ในนิกายที่เหลือได้ คือนิกายมี5นิกายใช่ไหมครับ หลวงพี่กร รู้ไหมว่าเขาจัด ในพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ย เขาจัดนิกาย ลงในนิกาย5จัดลงในไงบ้าง
รู้แล้วจ้ะ
พระอภิธรรมพระวินัยกับพระอภิธรรมเนี่ยจัดลง เข้านิกายไหนฮะ ลงเข้าในขุททกนิกายนะครับ
สองอย่างเนาะ
ครับในบรรดาคำสอนมีองค์5ถ้านับในคัมภีร์ไอ้ถ้านับเป็นนิกายอ่ะคือปิฎกทั้ง3เนี่ยนับลง จัดมาเป็นนิกายอ่ะ พระอภิธรรมปิฎกเนี่ยจัดอยู่ในขุททกนิกายนะ
อืม
อย่างนั้นนะแล้วที่เหลือก็ เป็นพระสูตรหมดเลย สีนิกายที่เหลือนี่เป็นพระสูตรหมดเลย แต่นี่ท่านก็เลยบอกว่า ในบรรดาสี่นิกายให้ชำนาญน่ะ เมื่อไม่อาจพึงทำอรรถกถาแห่ง อรรถกถาแห่งนิกายหนึ่ง บรรดาสี่นิกายก็คือ สีนิกายคือพระสูตรนะครับ คือสุตตันตปิฎก นะครับ ถ้าท่านบอกว่า บรรดาสีนิกายคือถ้ากุนิกายนิกายมันรวมพระวิธรรมพระวินัย ถ้าบรรดาสีนิกายก็จะเป็นพระสุตตันตปิฎกไป พึงทำอรรถกถาแห่งนิกายหนึ่งบรรดาสีนิกายให้ชำนาญเพราะว่า ด้วยนิกายเดียวก็จะสามารถเพื่อกล่าวแก้ปัญหาแม้ในนิกายที่เหลือได้ ถ้าทรงจำนิกายใดนิกายหนึ่งนะครับ ในบรรดาสีนิกายก็ได้นะครับสีนิกายคือทีฆานิกาย มัชฌิมนิกาย สังยุตตนิกายอังคุตตนิกายนะครับในสีนิกาย เพราะว่าขุททกนิกายเนี่ยไปรวมเอาพระอภิธรรมกับพระวินัยไปด้วยแล้ว นะครับ ขุททกนิกายในพระสุตตันตปิฎกก็มีนะครับ เพราะว่าถ้าเรียนนิกายในนิกายหนึ่งก็จะสามารถตอบปัญหาในนิกายที่เหลือได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวโยงถึงกันได้ ครับ
แต่ผมเห็น อาจารย์สม อาจารย์ สมภพท่านยกส่วนมากยกไอ้ อังคุตตรนิกายนะขึ้นมาเยอะ
อังคุตตรนิกายมีคำสอนที่เข้าใจได้ง่ายๆเยอะมากครับก็เหมาะแก่ การนำมาเทศนำมาแสดงบอกกล่าวครับว่ามันง่ายเข้าใจได้ง่ายอยู่นะครับ อังคุตตรนิกายนะครับ ถ้าเป็นหมวด สังยุตตนิกายกับ ทีฆานิกายมัชฌิมานิกายพวกนี้ยากนะครับเพราะองค์ธรรม
ละเอียดนะ
ละเอียดมาก ต่อไปครับ บรรดาปกรณ์7พึงทำปกรณ์พึงทำอรรถกถาแห่ง4ปกรณ์ให้ชำนาญ ปกรณ์คือ คัมภีร์อภิธรรมนะครับคัมภีร์อภิธรรม7ปกรณ์นะ7คัมภีร์ไหมนะครับ ท่านก็เลยบอกว่าบรรดาปกรณ์7พึงทำอรรถกถาคือเรียนอรรถกถาแห่ง4ปกรณ์ให้ชำนาญนะครับไม่มี7ปกรณ์ก็เรียนเอาอรรถกถา4ปกรณ์ให้ชำนาญ เพราะว่าด้วยในที่ได้ ในอรรถกถาแห่ง4ปกรณ์นั้นก็จะสามารถ เพื่อกล่าวแก้ปัญหาในปกรณ์ที่เหลือได้ นะจาก7ก็เรียนเอา4ซะ ไอ้ที่เหลือก็สามารถกล่าวแก้กันอีกได้ ส่วนวินัยปิฎกนะครับส่วนวินัยปิฎกมีอรรถต่างกันมีเหตุต่างๆกันนะครับ เพราะเหตุนั้นภิกษุผู้สั่งสอนนางภิกษุณี พึงกระทำวินัยปิฎกนั้นพร้อมทั้งอรรถกถาให้ชำนาญทีเดียว ก็ด้วยการเรียนสุตตะมีประมาณเท่านี้ภิกษุผู้สั่งสอนภิกษุณีชื่อว่าเป็นผู้มีสุตตะมากแลคือในจำพวกบรรดา ทั้งสองจำพวกเนี่ยสามจำพวกเนี่ย จำพวกที่3นี่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือต้องเรียนมากกว่า ทรงจำมากกว่าจำพวกที่1ที่2นะครับ เรียกว่าเป็นผู้มีสุตตะมากแล อย่างนั้นนะครับ คำว่าปาติโมกข์ทั้งสองของเธอเป็นต้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ต่างหากก็เพราะเมื่อพาหุสัจจะแม้มีองค์เก้าอย่างอื่นมีครบทั้งหมด จะเว้นวินัยปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถาเสีย ย่อมไม่ควรทีเดียว ครับ ก็เพราะเมื่อพาหุสัจจะแม้มีองค์เก้า
โอ้อย่างน้อยก็ต้องได้ปาฏิโมกข์สองอาจารย์
ครับ
เนาะ
องค์เก้าก็คือพระสูตรมีพระ ถ้าจัดเป็นองค์เก้านะครับสุตตะเคยยะเวยยากรณะอิติวุตตกะเป็นต้นพวกนี้ นะ บรรดาองค์เก้าเนี่ย องค์เก้าพร้อมมูลน่ะอย่างอื่นมีครบอ่ะแม้มีองค์เก้าอย่างอื่น มีครบทั้งหมดอ่ะ แต่ว่านะไม่ได้วินัยปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถา ก็ไม่ควรนะครับ คำเหล่านั้นคำว่าโดยพิสดารได้แก่พร้อมด้วยอุปโตวิภังค์นะครับ อุปโตคือทั้งสองคือ ภิกษุผู้จะเป็น จำพวกที่สองนะครับเขาเรียกว่าพึงทำวิภังค์ทั้งสองให้ช่ำชองคล่องปากก็คือ หมายถึงคัมภีร์อุปโตวิภังค์คือคัมภีร์ สิกขาบทปาติโมกข์ของภิกษุกับภิกษุณีนั่นแหละนะครับ คำว่ามาดีแล้วคือ มาแล้วด้วยดีก็ปาติโมกข์ทั้งสองมาแล้วโดยประการใด จึงจัดว่ามาแล้วด้วยดี เพื่อแสดงประการนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสคำว่าจำแนกได้ดีเป็นต้น บรรดาคำเหล่านั้นคำว่าจำแนกได้ดีได้แก่แจกแจงไว้ด้วยดี คือเว้นจากโทษคือบทที่ตกหล่นภายหลังและไม่สับสนและสับสนกันนะครับ คือจำแนกด้วยดีอ่ะเว้นจากโทษคือบทที่มันตกหล่นนะจำผิดจำหล่น แล้วก็กล่าวสับสนกันอย่างเงี้ยเรียกว่า เว้นจากนี้เสียนะครับเว้นจากโทษอย่างเนี้ยเรียกว่าจำแนกด้วยดีนะครับ คำว่าคล่องแคล่วดีได้แก่ช่ำชองคล่องปากนะครับ คำว่าวินิจฉัยโดยเรียบร้อยโดยสูตรนะครับวินิจฉัยได้เรียบร้อยโดยสูตรได้แก่วินิจฉัยดีแล้วด้วยอำนาจแห่งสูตรที่จะพึงนำมาจากคันธกะและบริวาร นะครับ วินิจฉัยเรียบร้อยดีโดยสูตรนี้ไม่ใช่ว่ายกพระสูตรตันตัมปิฎกมาอ้างนะครับ ยกพระสูตรในพระวินัยนะครับ รู้ไหมพระสูตรในพระวินัยอยู่ตรงไหนฮะ พระสูตรในพระวินัยก็ เรียกว่า ต้นบัญญัติ นะครับที่ไปที่มานั่นแหละเหตุเกิดของเรื่องนั้นๆนะ
พระสุธี
เรียกว่าครับเอาไหนคุณลองยกสูตรมานี่
อืม
สูตรไหนสูตรจากพระวิธรรมพระวินัย นะเรื่องนี้เนี่ย ผมทำอะไรผิด
อ่า
ยกสูตรมาให้ผมฟังหน่อยสมมตินะถ้ามีคนหัวแข็งหัวดื้อ นะถ้าเราไปตักเตือนแล้ว คุณเป็นใครคุณเก่งมาจากไหน มาตักเตือนผมสมมตินะครับ ยกสูตรมาสินะข้อนี้ชื่ออะไร ยกปาฏิโมกข์ขึ้นมาหน่อยโยปนะภิกขุได้ไหม หรือเหตุเกิดเนี่ยเกิดต้นบัญญัติเนี่ยเกิดเพราะอะไรเพราะเรื่องอะไรอย่างเงี้ย สิกขาบทวิภังค์ว่ายังไง อย่างเนี้ย เรียกว่า
อืม พี่วินพี่ในพระวินัยของเรา
อย่างนี้เรียกว่าสูตร
พระวินัยของเราต้องมีพวกนี้
ใช่ใช่
จำ
อันไหนสูตรกันแน่ ต้นบัญญัติหรือว่านิทานหรือว่าอะไร
ท่านบัญญัติเนาะอาจารย์
เนี่ย
ก็นั่นแหละครับนั่นแหละที่เราเรียนนี่แหละนี่นะ
โยวนะภิกขุหรือว่า
ครับโยปนะภิกขุหรือว่า อันนี้ก็ดี
โยวนะภิกขุก็เป็นมาติกาไม่เหรอ
ครับ นี่แหละยกมาในสูตรอย่างนี้แหละเรียกว่าโดยสูตรทั้งเรื่องเหตุเกิด
อืม
เรื่องต้นบัญญัติทั้งพระบัญญัติอันนี้พวกเนี้ยนะครับเรียกว่าสูตรนะครับ
เพราะเหตุใด
สิกขาบทวิภังค์อนาปฏิวานพวกนี้ฮะ
ทำไมเขาถึงไม่ให้ไปเหยียบข้าว
บทภาชนีพวกเนี้ยเรียกว่าสูตรนะครับ
ทำไมถึงไม่ให้ไปเหยียบข้าวเหยียบอะไรเนี่ย
ครับ เรียกว่าสูตรในวินัยปิฎกนะครับ
มันได้สูตรใช่ แต่เมื่อวานเนี่ยปลงอาบัติไปแล้วแหละ
ครับ
เอาเวียเอาเวียไปว่า
เอาต่อไปครับ ท่านบอกว่าเนี่ยอะไรนะด้วยอำนาจแห่งสูตรที่มาที่จะพึงนำมาจากคันธกะและปริวาร ยกที่มาของในคันธกะมานะครับในพระวินัยในวิภังค์ก็ดีนะก็เรียกว่าสูตรเหมือนกันแหละ นะครับจากคันธกะในปริวารในที่มาในพระวินัยปิฎกนี่แหละนะครับ คำว่าโดยอนุพยัญชนะได้แก่วินิจฉัยได้เรียบร้อย โดยความบริบูรณ์แห่งอักขระบทไม่ขาดตกไม่มีอักษรที่ผิดพลาด อรรถกถาท่านแสดงไว้ด้วยคำว่าโดยอนุพยัญชนะนี้จริงอยู่วินิจฉัยนี้ย่อมมีมากมีมาจากอรรถกถานะครับ คำว่ามีวาจาสละสลวย มีความว่าผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยวาจาของชาวเมืองซึ่งมีบทและพยัญชนะกลมกล่อม ตามคำที่สมควรแก่การจัดเป็นสิถิระและธนิตะเป็นต้น คือประกอบด้วยวาจาให้รู้แจ้งซึ่งอัตถะอันสละสลวยไม่มีโทษอันนี้พูดถึง องคุณของภิกษุผู้จะได้รับสมมุตินะครับอาจารย์ ที่ว่ามีวาจาสละสลวยก็คือ ประกอบด้วยพยัญชนะกลมกล่อมนะมีสิถินธนิตะ นะครับสละสลวยวาจาไพเราะนะครับ คำว่าถ้อยคำไพเราะได้แก่มีเสียงไพเราะ
การเสียงหล่อ
ได้แก่มีเสียงไพเราะจริงอยู่มาตุคามย่อมเป็นผู้ยินดีในความสมบูรณ์แห่งเสียงเพราะเหตุนั้นมาตุคามจึงดูแคลนคำพูดที่เว้นจากความสมบูรณ์แห่งเสียง
อืม
แม้ที่มีบทและพยัญชนะกลมกล่อมถึงแม้ว่าบทพยัญชนะกลมกล่อมฮะ ตามที่วาจาสละสลวยแต่ วาจาไม่ไพเราะครับ
เสียงไม่ดี
ผู้หญิงพระมาตุคามที่จะไปสอนภิกษุณีเนี่ย
เออหน้าตายังดีซ้ำหัวมัน
อย่างผมนี่ไม่ผ่านเลยนะ
เออสบายเลย
สบาย
คือต้องมีวาจาสละสลวยน่าฟังด้วยครับ
เขาชอบคนเสียงหล่อ
เพราะว่ามาตุคามเธอมีเพศอะไรเป็น มีจริตอย่างนั้นนะ
โอ้กิเลสตัวนั้นนะอาจารย์
ใช่ ใช่ ใช่เสียงหล่อ
ถ้าเสียงไม่ดีเขาก็ไม่ตั้งใจฟังพระอาจารย์
ซ้ำหัวมันเลย
ใช่
ไม่ใช่ว่าไอ้มีองค์คุณ
เขาจะฟังเสียงหรือฟังธรรมเอาจริง
ก็ฟังธรรมก็จริงอยู่แต่ว่า
ถ้าเขาชอบเสียงหล่อก็คือนักร้องนะ มนแค้นแก่นคูน
ใช่
<laughs> แต่ว่ามันเป็นมาอย่างนี้
จริง
มันมาในพระบัญญัติว่าเนี่ยต้องมีองค์คุณว่ามีวาจาสละสลวยมีถ้อยคำไพเราะนะครับ
ๆเรื่องจริงนะอาจารย์เนี่ยอย่างไปนำทำวัดเนี่ยอย่างผมนี่เขาไม่เลือกหรอก
คือ ก็ เรียกว่า จริตผู้หญิงนะฮะเขาก็เพราะอย่างนั้นเขาจะไม่ตั้งใจฟังไม่ตั้งใจฟังด้วยดีเนี่ยสวดสดับฟังด้วยดีจะดูหมิ่นดูแคลนเราซะอีก
สบาย สบายเลย ใช่
อืมดีดีดี
นะครับ
ใช่บางคนเนี่ยได้ยินแต่ในเทป
คือไม่ได้มุ่งให้เขาเกิดความติดใจในเสียงเราแต่ว่ามุ่งให้เขาได้เกิดเจริญกุศลนะฮะ
หน้าตาเป็นยังไงเนาะเสียงดีแท้ ไปดูยังโหง
<laughs> มีครับมีคนที่หน้าตาไม่สะสวยไม่หล่อหรอกแต่ก็เสียงดีฮะเสียงดีมาก นะ ฟังแต่เสียงพออย่าดูหน้าพอ เอาหน้าข้อต่อมาครับข้อว่าเป็นที่นิยมชมชอบของภิกษุณีโดยมาก มีความว่าชื่อว่าภิกษุ ผู้เป็นที่รักแห่งภิกษุณีทั้งหมดหาได้ยาก
ที่เหลือกันเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ต้องเป็นที่รักเป็นที่จำเริญใจของพวกภิกษุณีผู้เป็นพหูสูตเป็นบัณฑิต
อืม
เพราะความถึงพร้อมแห่งศีลและอาจาระนะครับคือผู้ที่จะ เป็นที่รักพอใจของ นางนั้นก็หาได้ยาก แต่ว่าต้องเป็นผู้ที่เป็นที่รักที่จำเริญใจของพวกภิกษุณีที่เป็น ผู้เป็นพหูสูตนะครับ ไอ้ภิกษุณีที่ไม่เป็นพหูสูตไม่เป็นบัณฑิตเนี่ยนะเขาก็จะตำหนิติเตียนไอ้อาจจะ คือถ้าภิกษุณีท่านเป็นพหูสูตเป็นบัณฑิตท่านก็แยกแยะได้ครับว่า ไอ้ ท่านแยกแยะได้ นะแต่ถ้าภิกษุณีที่ไม่ได้ทรงอย่างนี้ท่านก็จะ อาจจะตำหนิติเตียนโอ้ยรูปร่างไม่ดีเสียงก็ไม่รอไม่ควรนะไม่น่าฟังไม่น่าติดตาม แต่ ภิกษุณีท่านเป็นพหูสูตรท่านเป็นบัณฑิตท่านก็รู้นะแยกแยะได้ ครับ แต่ว่าเราก็ต้อง เป็นผู้มีองคุณอย่างที่ว่ามานั่นแหละนะครับถึงจะ รักษาจิตใจของพวกนางทั้งหมดได้นะครับ ส่วนบัณฑิตท่านจำแนกได้นะครับท่านไม่ถือหาสาหาความเรื่องเสียงลงหน้าตาหรอกนะครับ แต่ยังไงก็ต้องเป็นพหูสูตรเป็นบัณฑิตถึงพร้อมด้วยอาจาระศีลและอาจาระด้วยนะครับถึงจะเป็นที่รักของนางภิกษุณีนะ คือภิกษุณีโดยมากท่านก็จะชอบภิกษุผู้มีเป็นพหูสูตรเป็นบัณฑิตถึงพร้อมด้วยศีลและอาจาระดูจากตัวอย่างเช่น เขาไม่ชอบภิกษุอุทายีฮะ นะ ภิกษุอุทายีนี่ ไม่เป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของภิกษุณีเลยครับ ทำยังไงเป็นยังไงครับ ท่านมีภรรยาภรรยาก็บวชเป็นภิกษุอยู่ในภิกษุณีภรรยาก็ไปเยี่ยมท่านท่านก็เย็บจีวร เย็บจีวรเป็นรูปหญิงชายเสพสังวาสกันหลังจีวรเนี่ยครับ หลังจีวรเนี่ย แล้ว ก็สั่งว่า เธอจงห่มไปตอนที่ไปรับฟังโอวาทนะ เธอก็ห่มไปครับ เมียเก่าท่านนะก็ห่มไป คนที่เดินข้างหลังนางเนี่ยเห็นก็เพ่งโทษเลยโอ้ทำไมท่านถึงไปเอา คบกับคนแบบนี้ไปห่มแบบนี้ได้ยังไง นะท่านปักเป็นรูปชายหญิงสังเสพสังวาสกันอยู่กลางหลังจีวรเนี่ย สุดยอดไหมแล้วก็ ท่านอยากจะให้ภิกษุณีเป็นที่รักของท่านนะ เอาโคลนสาด ภิกษุณีเดินมาเอาโคลนสาดท่านเพื่อจะให้เรียกว่าคล้ายๆหยอกล้อให้เขาได้ ทำความสนิทชิดเชื้อกับเขาแต่เขาไม่เล่นด้วยครับ
อืม
จึงเขาก็พลธนาเพ่งโทษว่า ต่อไปนี้เนี่ยเราจะไม่ไหว้ภิกษุอุทายีรูปนี้เลยก็เรียกว่ามัน มีกรรมหนึ่งที่ว่าอวันทิยกรรม กรรมคือไม่ไหว้ภิกษุผู้แบบเนี้ย
อืม
นะครับนี่พระอุทายีนี่ไม่เป็นที่รักของภิกษุณี
เอาของผู้มักกับมีเลยล่ะอาจารย์
ผู้ชอบก็มี
เยอะมากเลย
ใช่แต่ว่า มันไม่ถูกใจของภิกษุผู้ภิกษุณีผู้พหูสูตรเขาไม่ชอบภิกษุโลเลอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงภิกษุผู้จะได้รับสมมติเนี่ยจึงต้องมีความเป็นพหูสูตรไม่ใช่ส่งพระอุทายีไปนะส่งพระภิกษุฉัพพคีไปนะ ก็จริงอยู่ว่ามีท่านมีคนชอบท่านพระอุทายีท่านชอบพระไอ้ฉัพพคีแต่ว่า ภิกษุณีที่เป็นพหูสูตรเป็นบัณฑิตเนี่ยเราจะไม่รักษาท่านไว้เลยหรือ แล้วใจเขาก็เสียไป
พระอุทายีก็หมู่หลายนี่
อ๋อ
ภิกษุณีก็หลาย
นะท่านพระอุชายีท่านก็ มีวาทะดีนะฮะ
คนดูแล
ญาติโยม
เยอะเหมือนกัน
ท่านเดินเหมือนกันแต่ว่านั่นก็อีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่จำพวกแบบ ไม่ต้องดูสมัยนั้นหรอกดูสมัยนี้นี่แหละ
พฤติกรรม
นะ ลักษณะที่ เป็นเหมือนพระอุทายีก็มีเยอะแยะไปนะฮะ พูดจา อ่อนหวานอ่อนช้อยประจบประแจงสอพอแล้วอะไรจะเยอะแยะเยอะแยะคนขึ้นกับท่านเยอะแยะไปนะญาติโยมเนี่ยแต่ว่าถามว่ามันดีไหมล่ะ
พฤติกรรม
ครับ นี่ก็เป็นอีก เรื่องหนึ่งที่ ก็ต้อง เรียกว่าองค์คุณที่จะ เป็นผู้สมมติสมควรที่จะได้รับสมมติเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นที่ชอบใจ ของภิกษุณีโดยมากนะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อว่าเป็นผู้สามารถกล่าวสอนภิกษุณีได้ มีความว่า เมื่อแสดงสูตรและเหตุชื่อว่าเป็นผู้สามารถเพื่อจะขู่ด้วยภายในวัตตะ กล่าวสอนภิกษุณีทั้งหลายคือเพื่อแสดงธรรมแก่ภิกษุณีทั้งหลาย คือสามารถคือ ที่จะข่มขู่ไม่ใช่ข่มขู่แบบคุกคามนะครับ ถ้าภิกษุณีประมาทก็เราก็สามารถแสดงทำให้เขาเกิดความสลดสังเวชได้ ให้เห็นภายในวัฏฏะขู่ด้วยภายในวัฏฏะ อย่างเงี้ยภิกษุพวกนี้แหละสมควรเหมือนกัน นะ คือว่าองค์คุณก็ต้องครบแบบนี้ด้วย
เหมือนเขาศรัทธาเหรอเนาะอาจารย์
ครับพอเขาศรัทธา
พระองค์
ในเสียงใน
อ่า
อะไรต่างๆในความรู้แล้วเนี่ยเขาก็จะเชื่อฟังแล้วก็เราก็สามารถที่จะ ขู่ด้วยภายในวัฏฏะได้ถ้าเขาออกนอกลู่นอกทาง นะครับ